โอ้โห พี่น้อง ทางข้ามสวน น้ำแบบมหาศาลเลย เบิ่ง สายไฟเกือบเลย เกือบถึงสายไฟอีกนิดเดียว เนี่ย ถ้ามาคืนนี้รับรองสายไฟนี่เรียบร้อยแท้แน่นอน เมื่อวานนี้ยังข้ามได้อยู่เลย นี่ โอ้โห น้ำแบบมหาศาลเลยพี่น้อง พู้นล่ะ พัดป่าตรงนี้เตียนโล่งเลย พู้นน่ะ ไหลไปฮอดพู้นเลย ดีนะเก็บสายไฟขึ้นไว้อะ โอ้ ข้ามไปบ่ได้ละพี่น้อง เบิ่ง พู้นน่ะ ไหลแบบ โอ้โห ขึ้นมาฮอดเทิงนี่เลย เมื่อวานนี้ยังข้ามไปได้อยู่ นี่มันตกตั้งแต่ 2 ทุ่มจนว่า เนี่ยจะ 2 โมงเช้าแล้วยังบ่ทันได้หยุดตกอยู่พี่น้อง อยู่ในอำเภอนี่น้ำกำลังขึ้น อำเภอนาสารกำลังท่วม เรียบร้อย สายไฟอีกนิดเดียว ต้องข้ามไปฝั่งพุ้น แล้วก็อันนั้นสายไฟขึ้นแหละ ต้องไปสวนโกเช่า โอ้ โอ้ ถ้าตกอีกมื้อนี้รับรองถึงสายไฟแน่นอน พุ้นน่ะ โอ้ย เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง โอ้ คักแน่ น้ำมหาศาลเลยพี่น้อง เนี่ย ข้ามไปในสวนบ่ได้ละ เพราะว่าต้องข้ามนี่ตลอด เดี๋ยวเขาเปลี่ยนร่องน้ำแหละ ค่อยเบิ่ง อาจจะเปลี่ยนไปทางพุ้นก็ได้ เมื่อวานนี่ลดลงแล้ว เมื่อคืนนี่ตกทั้งคืน มื้อนี้คาดว่าอีกเบิดมื้อก็ได้ พ่อใหญ่นั่นบอกว่า มันทางมันเตียนแล้ว มันไม่ขึ้นหรอก เพิ่นว่า ที่ไหนได้ โอ้ หลายกว่าเก่าอีก พุ้นน่ะ น้ำแบบขุ่นคักเลย คักแน่ คักแน่